ของรางวัลซีซั่นใหม่ Season 5 France 98 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะมีตัวอะไรมาใหม่บ้าง ทั้งแบบฟรีและแบบพรีเมียมที่เติมเสียเงิน 1,000 FC Point เนี่ย จะได้ตัวอะไรบ้าง มี Evolution อะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจ รวมถึงการ World Tour Silver Star Icon ก็มีมาอีกชุดใหญ่ด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะไปแปล quest ให้ด้วยนะว่าแต่ละตัวทำยังไง และจะต้องจัดทีมยังไงเพื่อทำพร้อมๆ กันหลายๆตัวนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาไปดูให้ครบถ้วนทั้งหมดเลยนะ รวมถึงว่า season pass อันนี้มันน่าเติมหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยสำหรับเรื่องราวของคลิปวันนี้ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะ Let's go มา FUT Cheap Coins จำหน่าย coin ในเกม FC 26 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่อง bigjewfifa แถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ โอเค อย่างแรกเลยเราก็มาดู Season Objective กันเลยครับเพื่อนๆกด L2 ตรงนี้เลื่อนขึ้นมาตรง FC Season นะ ตรงนี้ก็ไม่ว่าเพื่อนๆจะเติมหรือไม่เติมเนี่ยก็ต้องเก็บทั้งหมด 40 เลเวลนะครับ เก็บ SP สีม่วงนะครับเหมือนเพื่อนคนไหนที่เป็นมือใหม่เนี่ย ซึ่งสีม่วง SP ตรงนี้เราก็จะได้จาก quest ต่างๆที่เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น quest ที่อยู่ในโหมด Cup บ้าง อยู่ในโหมด Rush ก็มี XP หรือว่า Daily Objective Weekly Objective ปกติในการจัดทีมต่างๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ยอมไปเล่นโหมด Squad Battle เลย หรือว่าจัดทีมที่ทำตาม quest เนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่ค่อยได้ SP มากเท่าไหร่นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยยังไงก็เก็บเวลตันแน่นอนนะครับ อยู่อีก 40 วันกว่าจะไปหมดก็นู่นนะครับ เดือนกว่าๆนู่นเลยเพื่อนๆคนไหนไม่ได้เติมแบบพรีเมียมเนี่ยก็จะรับของรางวัลได้แค่ทางซ้ายเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครเติมแบบพรีเมียมไปทุก1เลเวลเนี่ยเพื่อนๆจะได้ของรางวัลเบิ้ลคูณ 2 ไปนะ ในตรงนี้ที่มันล็อกอยู่มันก็จะปลดล็อกไปครับ พอเก็บเลเวลไปปุ๊บก็ได้ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ถ้าใครสนใจจะซื้อเนี่ยก็กดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จะจ่ายเป็น 500,000 coin หรือ 1,000 FC Point ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเติมจริงๆ ก็อย่าใช้ coin เลยนะครับ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ กดเป็น FC Point ดีกว่าประมาณสัก300 กว่าบาท ถ้าเพื่อนๆเก็บจนเวลครบอ่ะ มันคุ้มกว่าไปเติมแพ็คใน store อยู่แล้วนะครับ หรือเอาไป EVO นักเตะมันก็ได้นิดหน่อยตรงนี้มันได้แพ็คขายได้มาด้วย แล้วก็นักเตะต่างๆ ถ้าเราไม่เติมแล้วก็ไม่ได้นะ Evolution ก็อีกด้วยที่จะไปอัปเกรดตัวในทีมของเพื่อนนั่นเองนะครับ โอเคเลเวล1ก็จะมีเป็นส่วนใหญ่จะเป็น bundle ซะเยอะต้องกดเข้ามาดูว่ามีอะไรนะครับ80คูณ5แบบพรีเมียมเป็น 83คูณ11นะครับ โอ้โห ถ้ากดตอนนี้เลยนี่ก็เอาไปเปิดช่วง TY ได้อีกในวันสุดท้ายนะครับเลเวล2แบบฟรีมี 80คูณ8แบบพรีเมียมหูแพ็คแน่น ๆ เลยครับ 79คูณ10นะมาที่เลเวล3นะครับ แบบฟรีได้เป็น PP 82บวก1ใน 3 แล้วก็จะมี XP Boost ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่เติมแบบพรีเมียมมันจะเก็บเวลตันกว่าคนอื่นแน่นอน เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเก็บมาถึงเวล3เนี่ยมันแจก 3,000 XP ก็ boost ไปเลเวล6แล้วนะครับสำหรับตรงนี้ที่ใครเติมพรีเมียมมันก็จะพิเศษตรงนี้ด้วยนะเลเวล4ก็จะมีแพ็คให้นะครับ82คูณ3แบบฟรี ส่วนแบบพรีเมียมเนี่ยจะเป็นนักเตะชื่อว่ามาร์คคาซาโซนะครับ อันนี้คือได้ทั้ง 2 อันด้วยนะ ได้แพ็คด้วย ตัวนี้สัก 88 เป็นกองกลางตัวรับของทีมบาร์เซโลนาชายนะเพื่อนๆ มีเป็น intercept ทอง trade ส่งไม่มีนะ มีแค่ long ball เท่านั้น แต่มี rapid technical butcher ตรงนี้ด้วย เฮ้ยผมว่าดูดีเลยนะ เป็นการ์ดลาย Future Star ที่จะเป็น promo ถัดไปที่กำลังจะมาในคืนนี้อีกด้วยนะครับ ทุกคนก็ไปลองจัดกันได้นะ ก็ได้ทั้ง 2 อันไม่ต้องเลือกอยู่แล้วนะครับเลเวล 5 แบบฟรีเป็นมัสซ่านะครับ คนนี้จะเป็นกองกลางตัวรุกของทีมเลเวอร์ แล้วก็ได้ลูก้าดีนไปด้วยนะของทีมแอสตันวิลล่า ซึ่งถ้าใครเพิ่งเล่นเนี่ย โอเคเลยนะลูก้าดีนแล้วเป็นการ์ด World Tour boost chem โดหู stat ดีมากเลยนะครับ ผมว่าเรตติ้งแค่ 87เนี่ยอีกหน่อยต้องเอาไป EVO อะไรแจ่มๆได้แน่นอนสำหรับลูก้าดีนได้ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ถ้าเป็น bundle แบบนี้เป็นแบบฟรีด้วยดีมากๆเลยเลเวล 5 มีเป็นซองแพ็ค 82คูณ7นะแบบพรีเมียม ส่วนเลเวล 6 แบบฟรี ได้เป็น 82คูณ15หูซองแพ็คใหญ่มากมาซีซั่น5 แล้วแพ็คนี้คือแจกคุ้มจริงๆ แบบพรีเมียมได้เป็น 83คูณ3แบบขายได้นะ ส่วนเลเวล 7 แบบฟรีได้เป็นเลฟรี คนนี้จะเป็นกองกลางตัวรุกของทีมซันเดอร์แลนด์นะโอ้โห trade ส่งครบ 4 อันเลยน่าสนใจมากๆ น่าใช้สุดๆเลยนะ ผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะเล่นเป็น box to box หน่อยน่าจะแจ่มเลยนะ เพราะว่าได้ค่า defense ถึง 88 นะเพื่อนๆ ตัวนี้น่าสนใจน่าจะเป็นตัวใช้งานแน่นอนนะครับทุกคน ก็ถ้าใครเพิ่งเล่นก็ดีนะแถมได้แพ็คด้วย อันนี้เป็นแบบพรีเมียมนะครับถึงจะได้นะ ส่วนเลเวล 8 นะครับ แบบฟรีก็มี Evolution มาให้นะครับ เราสามารถกด R3 ตรงนี้ไป preview ได้นะ ตรงนี้จะเป็น Evo เพิ่มค่า Shooting นักเตะเรตติ้งไม่เกิน 87 ส่วนอีกอันนึงจะเป็น Evo เพิ่มค่า Dribbling นะครับ บวก 3 แล้วก็ได้ First Touch เงินนะครับ ในเลเวล 7 นะเพื่อนๆ ผมแอบเช็คให้ในเว็บ FUTGG แล้วจะได้ไม่ต้องกดเข้าไปดูมันเด้งออกมาตลอดเลยนะครับเลเวล 8 แบบพรีเมียมนะครับ ก็จะได้เป็นซองแพ็ค 83คูณ4นะ ส่วนเลเวล 9 นะครับ แบบฟรีได้มาเป็นซองแพ็ค 83คูณ3แล้วก็มีพวก Tifo นะ พวกนี้ผมไม่พูดถึงนะในแบบเสียเงินได้ 83คูณ5ขายได้ด้วยนะครับเลเวล 9 แบบฟรีได้ซองแพ็ค 83คูณ3ไม่ฉีกเลเวล 10 แล้วนะครับเลเวล 10 แบบพรีเมียมได้เป็น Evolution นะครับ 1 อันนะ Evo อันนี้จะเป็น Evo เพิ่มค่า Pace บวก3เรตติ้งไม่เกิน 88 แล้วก็จะได้เพิ่ม Play Style Rapid เงินด้วยนะสำหรับอันนี้นะครับทุกคนบวก stat 1 Overall แล้วก็เลเวล 11 เนี่ยก็จะเป็นแพ็ค 83คูณ5แบบพรีเมียมได้เป็น 86คูณ3แบบขายได้เลเวล 12 นะครับ มีคาเบล่า คนนี้จะเป็นปีกซ้ายของทีมน้องในลีกเอิงนะครับ ตัวนี้ skill move 4 ดาว weak foot 4 ดาว trait dribbling เยอะอยู่นะมีส่งทะลุช่อง finesse shot ด้วย ตัวนี้ก็เป็นตัวใช้งานนะ แต่คงไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่หรอกผมว่าอันนี้เป็น bundle ก็ได้แพ็ค 82คูณ15 ด้วยนะโอ้แน่น ๆ เลยนะครับ แล้วก็แบบพรีเมียมได้เป็นเอ็นดองกาล่านะครับ คนนี้จะเป็นแบ็คขวาของทีมปารีสหญิงนะ ปารีส FC นะทุกคน ปารีส FC ไม่ใช่ปารีสแชมแมงนะ ตัวนี้ก็ไม่รู้จะมีใครใช้หรือเปล่า <laughs> ดูไม่ค่อยโหดเลยตัวนี้เฉยๆนะครับนอกจากหญิงคนนี้ แล้วก็แบบ bundle เลเวล 13 ก็มี PP 82 1 ใน 14 แบบพรีเมียมได้เป็น Evolution เพิ่มค่า Defense บวก 5 แล้วก็ Overall บวก 1 ให้กับนักเตะเรตติ้งไม่เกิน 88 แล้วก็มีเพิ่ม Play Style Intercept เงินด้วยนะ ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่เติมพรีเมียมหมดแล้วที่จะไปอัปเกรดตัวในทีมนะครับ แล้วก็เวล 14 มี 83คูณ5แบบขายไม่ได้แบบพรีเมียมได้เป็น 84คูณ8ขายได้นะครับเลเวล 15 แบบฟรีมีคาสคาริโนผมชอบเล่นการคาสคาริโนมาก มันเป็นปีกตัวเล็กๆที่คล่องมากๆนะครับ มาพร้อม Quick Step ทอง skill move 5 ดาว weak foot 4ดาว ตัวใช้งานอีกแล้ว แต่ว่าดาลี่คนนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่าจะใช้งานหรือเปล่า 5 ฟุต 5 มีส่งทะลุช่องที่ติดผมว่าก็น่าเล่นได้แหละ แต่คงอาจจะไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่ แต่คาสคาริโนผมว่าน่าสนใจเลยนะครับ ในเลเวล15 แบบฟรี ส่วนแบบพรีเมียมก็จะได้เป็นทางด้านบาติมอร์ปีกซ้ายของทีมเชลซีที่น่าเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะครับ เล่นแบ็กซ้ายน่าจะดูแจ่มเลยนะครับ แต่ trait defense ไม่มีนะ ก็มาเล่นปีกก็ได้นะครับ มี Finesse Shot ด้วยนะถนัดขาซ้าย skill move 5 weak foot 4ดาวว่าตัวนี้ดูดีเลยนะครับ เป็นการ์ดแบบมีมงกุฎด้วยนะ ลงไปปุ๊บคือเคมเต็มเลยนะครับเลเวล15 นะเลเวล16 แบบฟรี 83คูณ7แบบพรีเมียมได้เป็น bundle นะครับ อันนี้ทั้ง 83คูณ11 และ 83คูณ14 ว้าว แพ็คดีมากเลเวล16 เองอะ่ะ ดีกว่าซีซั่นที่แล้วเกือบทั้งหมดเลยไหมเนี่ย แพ็คใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็เลเวล 17 มีเป็น 83คูณ15 กับ 84คูณ4 what โหยอยากเก็บเลเวลมาเปิดช่วง TY จริง ๆ เลยเพื่อนๆ เลเวล 17 มี 84คูณ4นะครับ แบบขายได้โหซองสู้อันสายไม่ได้เลยแบบธรรมดาโหดไปอีก แล้วก็เลเวล 18 แบบฟรีมี PP เลเวล 18 แบบพรีเมียมนะครับ มี Evolution อยู่ 2 อันนะในนี้ ก็จะมี Evo Versatile Striker นะครับ Evo นักเตะเรตติ้งไม่เกิน 89 ตำแหน่งกองหน้า เพิ่ม Low Advanced Forward Posture อย่างละ2พันหมดเลย แล้วก็จะมีเพิ่ม Play Style Low Diving Shot เงินนะครับ แต่ไม่เพิ่ม Overall นะ ส่วนอันขวาเนี่ยจะเป็น Evo เพิ่ม Play Style ส่งทะลุช่องเงิน แล้วก็เพิ่ม Low ให้ทุก role นะสำหรับตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับ อันนี้ก็เรตติ้งไม่เกิน 89 เหมือนกันก็ดีครับเป็นเหมือนการเพิ่ม Play Style แล้วก็เพิ่ม Low เฉยๆ ให้กับนักเตะโดยไม่เพิ่มสถานะการ์ดด้วยนะ เอาไว้ chain ได้สบายเลยเลเวล19 นะครับ มี PP 84 1ใน 4 จำกัดทีมชาติเหมือนเดิมนะ แล้วก็เวล 19 แบบพรีเมียมแม่งแจกเป็นโทเค็น FUT Draft ขอบคุณมากแต่ว่า VIP ไอรีอันนี้สวยว่ะทุกคนโอ้เท่จัดเลย ถ้าใครมีพรีเมียมก็ต้องใช้นะอันเนี้ยเลเวล19 แบบฟรีเป็นทางด้านไซแมกลางตรงนี้ผมบอกเลยว่าต้องโหดแน่นอนโดยเฉพาะใครเอามาเล่นเป็นกองหลังนะ แล้วก็เล่นแบ็คขวาได้อีกด้วย cover 2ตำแหน่งเลยนะครับ เป็นแบ็คขวาทรงเดียวกับกุนเน่ทรงเดียวกับ ดัมฟรีอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้หนาเท่าดัมฟรีนะแต่มันจะเหมือนกุนเน่มากกว่านะครับส่วนสูงก็ถือว่าสูงกว่าด้วยนะ6ฟุต2นะครับทรงเดียวกันเลยเล่นเป็นกองหลังก็น่าดีตัวนี้น่าเป็นตัวที่เพื่อนๆน่าจะเอามาเล่นกันจริงจังเลยแหละนะครับสำหรับใบนี้ได้สบายๆแน่นอน defense 90 physical 89 ค่า dribble ค่อนข้างสูงกว่านักเตะทั่วไปนะครับแบบฟรีด้วยนะเลเวล20 ส่วนแบบพรีเมียมได้ XP boost อีก 3,000 นะถ้ากับดูมาถึงตอนนี้ก็จะ boost เพิ่มมา 6,000 แล้วนะสำหรับในส่วนของ XP อย่างเดียวนะครับ6เวลอะทุกคนเลเวล 21 Evolution แบบฟรีนะครับ จะเป็น Evo เพิ่มในส่วนของ role ตำแหน่ง CM หมดเลย Box to Box อะไรไม่ได้หมด Deep Line แล้วก็เพิ่ม Playstyle Intercept เงินนะครับสำหรับอันซ้ายนะตรงนี้แล้วก็จริงๆ มันจะเป็น bundle ด้วย อันขวาเนี่ยจะเป็น Evolution เพิ่ม role ให้กับนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวรับ CDM Rating ไม่เกิน 88 เพิ่ม Playstyle Relentless เงินแต่ stat ไม่เพิ่มนะสำหรับอันนี้แล้วก็แบบพรีเมียมเลเวล 21 ซึ่งหลายๆคนน่าสนใจกันแน่นอนสำหรับมาคัสตูรามนะครับกองหน้าของทีมอินเตอร์มิลานซึ่งปกติในเกมมันตึงจัดเลยเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่ แล้วมันดันวิ่งเร็วอีกมีquick rapid ในตัว low diving shot ทอง finesse shot เงินมีหมด skill 4 weak foot 5ดาวยิงทั้ง 2 เท้า โอ้โหไม่ต้องเป็นตัว bug ตัวหนึ่งแน่นอนนะที่ใครเอามาเล่นแล้วสามารถเอามาใช้เป็นตัวจริงในทีมได้เลยนะครับอย่างถ้าเทียบกับฮาวเวิร์ดซีซั่นที่แล้วตัวนี้อาจจะดูโหดกว่าด้วยซ้ำนะครับเลเวล21 นะเลเวล22 แบบฟรีเป็น T4 Ultimate เป็นน่าจะเป็นลายใครผมไม่เห็นนะว่าเหมือนทรงเหมือนพี่โด CR7 เลยนะครับ แล้วมีเพจพวกค่า chem ให้นิดหน่อยนะเลเวล22 เป็น 84คูณ5แบบขายได้เลเวล23 เป็น bundle นะครับ ให้ 2 อันเลยนะ โอ้โห แพ็คใหญ่มากซีซั่นนี้นะครับ 84คูณ15 85คูณ4ให้ทั้ง 2 อันด้วย ถ้าปกติมันชอบให้เลือกไง อันนี้เป็น bundle คือให้หมดแล้วแบบพรีเมียมดูสิ 84คูณ6ขายได้ 85คูณ3ขายได้ ว้าว ผมเติมแน่นอนไม่ต้องห่วง ผมเติมทุกซีซั่นเลยนะครับ <laughs> ผมเป็นทาสการตลาดให้มันตลอดนะครับ ถ้าเล่นประจำอ่ะมันคุ้ม คุ้มกว่าไปเติม coin เติม point อยู่แล้วนะครับ ถ้าเฉลี่ยมาแล้วนะ300กว่าบาทเลเวล24 แบบฟรีเป็น EVO เพิ่มลาย World Tour นะก็จะไปช่วย boost ค่า chem ได้เลเวล24 แบบพรีเมียมนะครับ จะได้เป็น Evolution เพิ่ม Play Style Butcher เงิน แล้วก็เพิ่ม Overall 1 บวกค่า Physical 4 ให้กับนักเตะเรตติ้งไม่เกิน 88 นะครับสำหรับอันนี้นะ ส่วนเลเวล25 แบบฟรีจะได้เป็นทางด้านคาโตโต้ซึ่งมี2 Play Style ทองซะด้วย กองหน้าของทีมลียงหญิงนะ ซึ่งปกติผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะ ตัวนี้ถึงแม้จะมา skill 5 weak 5แต่ถ้าใครชอบก็น่าสนใจครับ เอาไปลองเล่นดู ถ้าไม่ชอบก็เก็บไว้เล่นโหมดครับ ไว้เป็นตัวย่อยก็ได้ แต่เลเวล25 แบบพรีเมียมที่4เพื่อนๆ ต้องเจอทุกทีมแน่นอนสำหรับมาเคลเดซายี่กองหลังการ์ดไอคอนที่ปกติตัว base ค่อนข้างแพงอยู่แล้วนะ แล้วตัวนี้คือ boost มาให้ดีมากเป็นการ์ดลาย Team of the Year icon ด้วย skill 3 weak 4 6 ฟุต 1 pace 86 diff ก็ดันสูงด้วยเป็นกองหลังตัวใหญ่ที่ค่า diff สูง boost ให้เยอะจริงๆ defense 90 physical 91 trade defense ครบเกือบทุกอันขาดแค่ intercept อย่างเดียว คือไม่ให้มาเลยนั้นมันจะได้สมบูรณ์แบบกว่านี้ โอ้โหเสียดายไม่มีนะครับ แล้วก็บูเชอร์ทองที่จอกทองเป็น combo ที่โหดมากๆโดยเฉพาะใครเป็นแฟนเชลซีเนี่ย น่าจะชอบกันนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าแค่เติมมาซื้อ season pass ได้เดซยี่ตัวเดียวก็คุ้มแล้วอะยังไม่ได้ไปดูต่อนะว่าข้างหลังมีอะไรแค่นี้ก็คุ้มแล้วไม่ได้พูดถึงเงินแพ็คที่จะได้กลับมานะครับเลเวล26 แบบธรรมดามี EVO เพิ่ม เลข 5 ตรงนี้ ซึ่งมันก็มีทุกซีซั่นนะผมไม่เคยเอาไปใส่เลยมันไม่ค่อยสวย แล้วก็เปลี่ยนการ์ดเป็นลายสีม่วง ส่วนเลเวล26แบบพรีเมียมนี้น่าสนใจเลย Evo Time Warp เนี่ยเพื่อนๆถ้าใครเล่นมาก่อนเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่า Evo อันนี้ถ้าเพื่อนๆเคลือบไปปุ๊บเนี่ยนักเตะคนนั้นมันจะไม่ต้องการค่า chem อีกเลย มันลงไปปุ๊บ chem เต็มทันที แต่อันนี้มันจะ boost chem ของทีมชาติก็ได้จุดหนึ่งนั่นแหละอันซ้ายนะครับก็ดีเลยลาย Time Warp นี่ชอบมากๆ สวยด้วยนะเลเวล 28 แบบฟรีนะครับ จะเป็น EVO เพิ่ม Play Style Rapid ทอง ให้กับนักเตะเรตติ้งไม่เกิน 88 นะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่มีการเพิ่ม stat หน้าการ์ดด้วยนะ เป็นแบบ 86 87 ก็เท่าเดิมเลยสำหรับแบบฟรีนี่ดีเลยนะเนี่ย เอาไปใส่แล้วมันจะไม่ทับด้วยนะ ถ้าตัวไหนมี playstyle ทองอยู่หนึ่งอันอยู่แล้วอะพอเพื่อนใส่อันที่ 2 ไปปุ๊บแบบมันจะเป็น playstyle ทองอันที่ 2 เลยครับ ดีมากๆเลยติ้งไม่เกิน 88 นะ ส่วนแบบพรีเมียมเป็น EVO เพิ่ม playstyle จิ้งจอกทองนะครับให้กับนักเตะเรตติ้งไม่เกิน 89 นะเพื่อนๆโอ้ยมันเพิ่มเป็นอันที่ 2 เหมือนกัน แล้ว stat หน้าการ์ดก็ไม่ขึ้นด้วยอ่ะโอ้โหคือได้ว่าใส่ได้เกือบทุกตัวในทีมเพื่อนๆแหละถ้าไม่ใช่ตัว TY นะใช่ไหมแจ่มเลยนะครับ ต่อมามาที่เลเวล 29 นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นซองแพ็คนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นอันแรกแล้วที่เพื่อนๆต้องเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับอันนี้เป็น multi choice ต้องเลือกแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องเลือกเอานะว่าจะเอาแพ็คไหน มีให้เลือกระหว่าง 86คูณ8กับ 84คูณ20 นะครับ เอาอันไหนก็ได้นะ เลือกอันขวาก็ได้การ์ดเยอะหน่อยแต่ rate ต่ำกว่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเลย ส่วนแบบพรีเมียมเนี่ยมีให้เลือกถึง 3 อันเลือกได้อันเดียวมี 86คูณ6ขายได้ 85คูณ8ขายได้ แล้วก็ 83คูณ30 แบบขายได้ What <laughs> สองแพ็คโคตรใหญ่น่าจะให้เอาหมดเลยเนาะถ้าให้เอาหมดเลยนี่จะเยี่ยมมากๆเลย แล้วก็ในเลเวล 30 แบบฟรีนะครับ มีการ์ดไมเคิลโอเว่นการ์ด Future Star icon สุดยอดสวยมากๆ skill 4 weak 5 Quick Step ทอง Finesse Shot ทอง Rapid เงิน Low Diving Shot เงิน ติกิตากะเงิน meta มากๆ meta มากๆ Advanced Forward 2 plus ลงในกองหน้าตำแหน่งเดียวหูยนี่ร่างบัลลงดอร์เลยดิ ถ้าเป็นการ์ด Future แบบนี้สมัยบัลลงดอร์ก็อย่างเงี้ยเลยนะ แล้วต้องเลือกอันใดอันหนึ่งระหว่างโอเว่นกับซองแพ็ค88คูณ5อู้ ผมเลือกโอเว่นแน่นอนนะครับ ถ้ามีอย่างนี้ ส่วนเลเวล 30 นะครับ ซึ่งเป็นของรางวัลสุดท้ายเลยนี่นะ เอ้า ผมนึกว่ามี 40 เวล ผมขอโทษ มีแค่ 30 เวลนะสำหรับซีซั่นนี้นะครับ เลเวล 30 ก็จะเป็นให้เลือก 1 อันเหมือนเดิม ระหว่างเอมานูเอลเปอร์ตีการ์ด Team of the Year icon stat 91 ที่มาพร้อม intercept ทองติกิตะกะทองติกิตะทอง skill 4 weak 5 6 ฟุต 1 ลงได้ทั้ง CM CDM แบบ role ไม่ครบทุกอันนะ แต่อันที่เป็น meta Deep Lying เนี่ยมี Holding มีลง CM Box to Box 2 plus Holding 2 plus Deep Lying 1 plus แล้วก็มี Trade Defense Intercept ทองที่เป็นอันที่ดีมากๆ ติกิตะกะทองซึ่งเป็นอันที่ดีมากๆ ส่งทะลุช่อง ping คือมีหมดนะครับ ทุกอันที่เราต้องการของนักเตะตำแหน่งกองกลางไม่ว่าจะเป็น Box to Box หรือกลางรับก็ตาม weak foot 5 ดาวในเกมคือหัวทองมัดผมคือโคตรเท่มากๆ เท้าหนักยิงไกลดี Defense Physical สูง Perfect มาก ๆ อันนี้ผมว่าต้องเลือกเปิดตีแหละทุกคน ยกเว้นเฉพาะถ้าทีมเพื่อนๆทีม God มากๆ ไม่ได้ใช้จริงๆ อยากจะเอาไปลุ้นแต่คือแพ็คที่เพื่อนๆจะเปิดมันไม่ใช่ตัวแบบ TY อะไรอย่างงี้ไงช่วงนั้นนะกว่าใครจะเวลถึงผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น promo อะไรก็ลองไปตัดสินใจกันดูตอนที่เวลถึงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดจะเลือกแพ็คก็เป็น 87 คูณ 6 นะครับ แต่ผมว่าอันนี้ดูน่าเลือกกว่าซีซั่นที่แล้วเยอะเลยนะครับ ที่เป็นแค่เดซเดลซี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ดูตึงมากๆ แล้วมันเป็นการ์ดไอคอนด้วยนะครับ ค่อนข้างเท่มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็จะเอานักเตะล้วนๆ หรือจะเลือกแพ็คล้วนๆ หรือจะเลือกเปอร์ตีแล้วเอาโอเว่นเอาแพ็คอันนี้ก็สามารถจะได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆส่วน season pass ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะลองไปตัดสินใจกันดูนะว่าจะซื้อหรือเปล่าซึ่งตัวผมเองเนี่ยซื้อแน่นอนนะครับสำหรับใน ID หลักนะผมซื้อมาทุกซีซั่นเป็นทาสการตลาดตลอดนะครับก็หมดแล้วนะมาดูใน Objective กันบ้าง ซึ่งจริงๆมันก็เริ่มเก็บไว้แล้วนะ ตรงนี้นะครับลองไปเล่นกันดูนะครับมีเนี่ยทำประตูด้วยนักเตะทีมชาติฝรั่งเศส 10 ลูกชนะ 10 เกม Squad Battle Semi-Pro Rush Rival FUT Champ Live Event เล่นให้จบ 10 เกม ทุกโหมดเหมือนกัน แล้วก็ขายนักเตะลงตลาด 10 อัน ซื้อนักเตะในตลาด 10 อัน ตรงนี้ก็พอ boost ได้แล้วนะครับ แล้วก็นี่คือตัวแจกฟรีการ์ด World Tour Silver Star Icon นะครับ ก็จะมีอย่างเดซายี่นะครับสถิติ74 ใบนี้นะครับ เปอร์ตีสั74 ตูรามสั74 นะครับ โอเว่น 71 ซูเคอร์ 73 นะครับ อองรีซึ่งจะเป็นคนที่คนอยากได้มากที่สุดนะครับ 73 แล้วก็มีโอลงบอง 72 แล้วก็พาทิเวล่า 73 นะครับ ซึ่งในนี้ทุกตัวเนี่ยก็ต้องทำ quest เล่นนะ ไม่ว่าจะเอาไปเล่นใน Squad Battle Semi-Pro ขึ้นไปบางอันก็ต้องเล่น Professional ขึ้นไปก็มีนะ แล้วก็มีโหมด Rival โหมด Live Event โหมด Champion FUT Champ ได้นะครับ บางอันก็สามารถไปเล่นในโหมดรัดได้แต่ละอันนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่ตัวพวกนี้ส่วนใหญ่คนก็ไม่ได้เอาไปเล่นจริงจังหรอกนะ ก็จะมีบ้างบางทีเพื่อนๆบางคนอาจจะ EVO อย่างที่เพื่อนๆเห็นบางคน EVO กุลิตเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมแอบสังเกตมาว่าของรางวัล season pass ส่วนใหญ่ที่ได้ในซีซั่นนี้พวกนักเตะการ์ด World Tour Silver Star Icon แบบนี้มันไม่สามารถเอาไป EVO ได้แล้วนะ หลังๆ มันก็ไม่ค่อยใส่ให้ EVO แบบมาจนเป็นขนาด 80 ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วอะเหมือน EA มันเริ่มรู้แล้วว่าคนเอาตัวพวกนี้ไป EVO แล้วมันโหดเกินนะ โหดกว่านักเตะปกติอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอาไป EVO แบบนั้นได้หรือไม่นะ บางคนเขาส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้เก็บเท่ๆ ถ้าเป็นตัวที่เพื่อนๆชอบ อยากจะไปลอง EVO ดูเผื่อมันมี ถ้ามัน EVO แบบอองรีไปตึงๆไปเลยแบบตั้งแต่ 83 อะไรอย่างเงี้ย แล้วข้างในคือแบบ 90 90 อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูตึงกว่าตัวที่มีก็ได้นะครับ แล้วก็บางคนเขาก็จะเก็บเอาไว้เล่นตอนที่มันมีโหมด Silver มาให้เล่นเป็น Silver Tournament ที่ใส่นักเตะ Silver ล้วนนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครเล่นมาตลอดหลายๆซีซั่นเนี่ยเพื่อนๆก็น่าสะสมกันมา ไม่ว่าจะเป็นกูลิตเปเล่มาราโดน่าก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็ทำให้ทีมของเพื่อนเนี่ยฟูขึ้นแน่นอนนะครับ จะทำแค่บางตัวก็ได้หรือจะทำหมดเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู quest คร่าวๆแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างเพื่อนๆเลือกทำอันใดอันหนึ่งนะ จะเลือกบรรทัดบนหรือบรรทัดล่างก็ได้นะครับ แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะ อย่างของเดซายี่เนี่ยจะมี quest เล่นให้จบ 40 เกมด้วยนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ Professional ขึ้นไปหรือ Rival แล้วก็ Live Event นะครับ ตรงนี้ก็มีนักเตะทีมชาติฝรั่งเศส 6 คนเลยในตัวจริงนะครับ แล้วก็ถ้าเลือกอันที่2เนี่ยก็เสียประตูห้ามเกินเกมมา 1 ลูกใน 25 เกม โดยมีนักเตะจากพรีเมียร์ลีกลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 3 ตัวนะครับ ซึ่งอันล่างน่าจะทำง่ายกว่าแหละ นะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันจะจัดสูตรยังไงได้บ้างนะให้ดูทั่วๆนะครับสำหรับเปอร์ตีเนี่ยมีมาทำประตูให้ได้เกมมา1ลูกโดยนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสเกมมาลูก20เกมแต่วิธีการยิงของเพื่อนต้องยิงเป็นลูก low diving shot นะถ้าใครมีกองหน้าเป็นองรีเป็นอะไรอย่างเงี้ยเอ็มบัปเป้อะไรอย่างเงี้ยก็ชิวๆเลยนะครับ20เกมนะถ้าเลือกอันที่2ก็ชนะ40เกมมีนักเตะจากพรีเมียร์ลีกลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย6ตัวนะครับ สำหรับเปิดตีนะโอเคเลือกอันใดอันหนึ่งนะสำหรับลีเลนตูรามเนี่ยจะมีทำประตูให้ได้เกมมา1ลูกในการยิงนอกกรอบนะครับ30เกมเกมละ1ลูกนะครับแล้วก็ในส่วนอันนี้อันที่2ที่ทำประตูเกมมา1ลูก35เกมโดยใช้นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสตำแหน่งแบ็คขวาเท่านั้นใน Squad Battle เนี่ยวันนี้ก็พวกนี้จะเป็น professional ขึ้นไปหมดเลยนะเพื่อนๆอย่าลืมตรงนี้นะบางคนไปกด semi-pro เดี๋ยวมันไม่ผ่านนะครับส่วนรัฐไรวัล FUT Champ Live Event พวกนี้ได้เกือบทั้งหมดนะครับสำหรับตรงนี้นะสำหรับโอเว่นเนี่ยก็จะมีทำประตูให้ได้เกมมา1ลูกโดยใช้นักเตะทีมชาติอังกฤษนะครับนี่ก็ Professional Squad Battle เหมือนกันแล้วก็ทุกโหมดที่เหลือนะครับหรือจะเลือกเป็นชนะ15เกมโดยมีนักเตะจากพรีเมียร์ลีกชายลงเป็นผู้เล่นจริง106ตัวอันนี้น่าจะเหมือนตัวข้างบนเลยนะผมว่าน่าจะเหมือนในส่วนของทางด้านเดซายี่นะนี่ก็น่าจะผ่านพร้อมๆกันเลยถ้าใส่พรีเมียร์ลีกไป6นะไม่ต้องทำอันข้างบนก็ได้แค่15เกมเท่านั้นนะแล้วก็ซูเคอร์นะครับดาวอซูเคอร์ทำประตูให้ได้เกมมา1ลูกนะครับโดยใช้ใครทำก็ได้25เกมแล้วก็จะมีเล่นให้จบ20เกม Squad Battle ทุกโหมดเหมือนกันมีนักเตะลาลิก้าลงเป็นผู้เล่นตัวจริงน้อย4ตัวนะครับถ้าเพื่อนๆใส่ลาลิก้าฝรั่งเศสก็อาจจะไปนับกับตัวอื่นๆได้นะครับแต่ขององรีเนี่ยน่าจะยากที่สุดแล้วนะครับที่ผมดูมานะเพื่อนๆมีอันบนเนี่ยให้ชนะ60เกมโดยทีมที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยต้องมีนักเตะเป็นทีมชาติฝรั่งเศสทั้ง11คนตัวจริงเลยนะครับแล้วก็ชนะ60เกมนะครับต้องชนะด้วยนะไม่ชนะไม่นับหรือจะเลือกอันที่2เป็นการทำประตูด้วยลูก chip shot นะครับ40เกมเกมมา1ลูกโดยใช้นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสทำประตูนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ยากเหมือนกันนะลูกชิปเนี่ย <laughs> ใช่ไหมยิ่งไปชิปกับบอทเนี่ยบางทีก็ชิปยากเหมือนกันนะก็ไปลองกันดูนะถ้าเลือกอันที่2ก็จะเร็วหน่อยนะครับแล้วก็โรลองบลองเนี่ยก็จะมีทำประตูให้ได้เกมมา1ลูกโดยการยิงลูก volley นะครับเพื่อนๆก็ต้อง volley สูงๆจะงัดขึ้นมา rainbow มาแล้วก็1 L หลอกขวาหลังหน้าแล้วหวดก็ได้ L2 สี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยไปนะครับเกมมา1ลูก15เกมหรือทำประตูให้ได้เกมมา1ลูก15เกมโดยใช้นักเตะจากตำแหน่งกองหลังทำประตูนะครับอันนี้ก็ใครทำก็ได้นะถ้าเพื่อนๆเล่นเตะมุมอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็นับหมดนะส่วนมาทิกเวียร่าคนสุดท้ายก็จะมี assist ให้ได้เกมมา1ลูกโดยการส่งทะลุช่องปุ่มสามเหลี่ยม50เกมเกมละ1ลูกโดยใช้นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสทำ assist นะครับอันนี้นะหรือจะเลือกเป็นทำประตูให้ได้เกมมา1ลูก100เกมโดยใช้นักเตะตำแหน่งกองกลางทำ assist ไออันข้างล่างนี่เป็น ข้างล่างมันโคตรเยอะเลยทุกคนก็หากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสหน่อยแล้วกันเนาะมีกลางรุกฝรั่งเศสอะไรเงี้ยก็ assist กันไปเชอร์กี้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับส่วนวิธีการจัดทีมเนี่ยจากที่ผมดูมานะเพื่อนๆก็จริงๆเราก็คงต้องจัดทีมให้โดนฝรั่งเศส11ตัวแหละจะทำง่ายที่สุดนะสำหรับผมถ้าเพื่อนๆใส่ฝรั่งเศส11คนแต่ว่าในฝรั่งเศส11คนตรงนี้ให้เพื่อนๆเอานักเตะทีมชาติฝรั่งเศสที่อยู่ลีกพรีเมียร์ลีก6คนแล้วก็เอาฝรั่งเศสที่อยู่ลีกลาลิก้า4คนมันก็จะโดนทุกตัวแล้วนะครับตรงนี้นะสำหรับผมคิดว่าน่าจะครบหมดเราก็น่าจะเลือกทำอันนี้ assist ด้วยนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสอย่าลืมไป assist แล้วการเกมมา1ลูกนะก็เอาตัวฝรั่งเศส assist ไปเลยส่วนอันเนี้ย เพื่อนๆทำประตูด้วยลูกวอลเล่เนี่ยอันนี้มันผ่านแล้วสำหรับลงบองคงไม่ต้องซีเรียสมากหรือใครจะเอากองหลังในทีมนั้นไปทำก็ได้15เกมเองลงบองนี่ง่ายเลยส่วนอองลีเนี่ยเราคงเลือกอันบนนะที่ชนะฝรั่งเศสนะผมว่า chip shot ลำบากแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่า chip shot ได้แน่ๆเนี่ยก็จะเลือกอันล่างก็ได้40เกมก็จะลดจำนวนเกมลงไปส่วนซูเคอร์เนี่ยมันเอาลาลิก้า4ตัวซึ่งเราลาลิก้าฝรั่งเศสก็นับไปด้วยอยู่แล้วเนาะส่วนโอเว่นเนี่ยเขาเอาพรีเมียร์ลีก6ตัวตัวจริงนะครับแล้วก็ชนะ15เกมเองอันนี้นะแล้วก็สำหรับตูรามเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเลือกจากการยิงนอกกรอบนะน่าจะง่ายกว่าเกมมา1ลูกนะครับอันนี้ใช้ใครทำก็ได้นะก็ยิง finesse shot ไปนอกกรอบนะครับก็เอาตัวที่เพื่อนๆจากฝรั่งเศสไปทำด้วยก็ได้นะส่วนเปอร์ตี้เนี่ย60เกม40เกมฝรั่งพรีเมียร์ลีก6ตัวเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็พรีเมียร์ลีกฝรั่งเศสทำแล้วก็ในส่วนของทางด้านเดซายี่เนี่ยเราก็เลือกอันล่างอยู่แล้วนะครับพรีเมียร์ลีก3ตัวซึ่งเราก็ใส่ไปเกินอยู่แล้วใช่ไหมก็เป็นพรีเมียร์ลีกฝรั่งเศสไปด้วยนะครับเสียเกินเกมมา1ลูกนะครับหรือจะเลือกอันบนทำเนี่ยก็40เกมเหมือนกันเราใส่ฝรั่งเศสเกิน6อยู่แล้วเพราะเราต้องทำองรีเนาะ quest ก็ทำแค่นี้เลยเพื่อนๆ full ฝรั่งเศส11ตัวมาจากพรีเมียร์ลีก6มาจากลาลิก้า4แล้วก็ที่เหลือใส่เป็นตัวไอคอนประตูก็ได้หรือใครก็ได้นะครับส่วนตัวสำรองก็ใส่มาให้ครบนะครับก็เท่านี้เลยสำหรับการทำ quest นะเพื่อนๆและนี่ก็จะครบทั้งหมดแล้วนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวถ้ามีเทศกาลใหม่มาเดี๋ยวอาจจะทำคลิปลงตามให้อีกทีนะเพื่อนๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูกันมาจนจบนะเพื่อนๆแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FC 26 โหมด Ultimate Team หรือเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าเดี๋ยวเขาจะแถม coin เพิ่มอีกด้วยนะเพื่อนๆคนไหนเข้าไปซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ